เคียงบ่าเคียงไหล่
สวัสดีค่ะ สนทนาเคียงบ่าเคียงไหล่ในวันนี้ เราจะไปพูดคุยกับท่านโอภาสเพชรมุณี ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ถึงเรื่องก้าวต่อไปของขสมก ไปดูกันค่ะ ว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน การบริการของขสมก มีการพัฒนาอย่างไร และมาตรการในอนาคตของขสมก จะมีความน่าสนใจยังไงกันค่ะ ในช่วงเปิดหูเปิดตาค่ะ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านค้าสำหรับขายอุปกรณ์ศึกษาธรรมชาติแบบครบวงจรกันค่ะ ซึ่งนอกจากจะจำหน่ายอุปกรณ์ในการสำรวจป่าแล้ว ร้านนี้ยังทำเพื่อสังคมด้วยล่ะค่ะ แต่จะเป็นยังไงนั้นต้องตามไปชมค่ะ
เรามีภารกิจหลักของเราคืองานการให้บริการเดินรถใน 6 จังหวัดนะครับ มี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันประกอบด้วย ปากน้ำนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรสาครนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานคร แล้วซึ่งตรงนี้เราเองเราก็คิดว่า เราก็บริการให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับช่วงนี้ภารกิจยุ่งวุ่นวายมากไหมคะ
ก็เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำเป็นปกติครับ
ค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ทางขสมกก็ได้จัดงานทำบุญใหญ่ๆขึ้น นั่นก็คืองานครบรอบวันสถาปนาขสมกใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นงานที่เราทำกันมาทุกปีนะครับก็มีการทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็ เชิญผู้อาวุโสที่เกษียณไปแล้วมา ร่วมงานสถาปนาปีนี้ก็ครบรอบ36 ปีครับ
ปีนี้ 36 ปีแล้ว
ครับ
จากปีนี้กับปีแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมคะท่าน
คือสมัยก่อนตอนก่อนปีพ.ศ. 2518 ช่วงนั้นเป็นรถร่วมนะครับรถร่วมมีหลายๆสายรวมกันอย่างสาย
ค่ะ
58 เป็นรถไทยประดิษฐ์มีสายรถสาย 2 เป็นของรถในเลิศนะฮะสายในเลิศสีขาวไทยประดิษฐ์มีสีส้ม
อืม
มีหลายๆสายกระทั่ง รัฐบาลก็มีการรวบรวมรถเมล์ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นบริษัท มหานครขนส่งซึ่ง
อืม
วิ่งรถเมล์ในกรุงเทพมหานครแต่เพิ่นพอเป็นบริษัทมหานครขนส่งมันก็รัฐบาลก็ไม่สามารถช่วยนั่นอะไรได้ก็เลย ในปีพ.ศ. 2519 ทางรัฐบาลก็เลยตั้งเป็นมีประกาศเป็นกฤษฎีกาจะตั้งองค์การขสมก.ขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม 2519 นะครับ
อ๋อ
รวบรวมรถเมล์ต่างๆเข้ามาแล้วก็บริหารจัดการโดยขสมก.ตั้งแต่นั้นมา เดิมทีนั้น รถเมล์ก็มีหลายสภาพนะครับมีแต่โหรถโหแตงโมก็มีรถอะไรก็มีตั้งแต่
ค่ะ
สมัยก่อนผมจำได้ตอนเราเป็นนักเรียนก็ ตอนสัก40 ปีที่แล้วนะครับก็ประมาณค่ารถเมล์ก็2 สลึงแล้วก็มาไล่มาเรื่อย
อืม
จนกระทั่ง มาพูดถึงว่าจาก2 สลึงเนี่ย มาเป็น5 บาท7 บาทในปัจจุบันเนี่ย เวลามัน40 ปีแล้วเพิ่งขึ้นแค่
นิดเดียวเองค่ะ
10 เท่านะครับจากน้ำมันขึ้นจากลิตรละประมาณ2 บาท 3 บาท
<laughs> ค่ะ
มาเป็น 30-40 บาทเนี่ยคือ การเพิ่มขึ้นของ การ เก็บค่ารถเนี่ยมันไม่ผันแปรไปตามสภาพความจริงแต่ดังนั้นแต่ว่ามันเป็นการให้บริการที่รัฐบาลต้องให้การดูแลในภาคนี้ในการเรียกไปในการให้บริการสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
ของที่เป็นรัฐบาลต้องดูแลอยู่แล้วครับ
ท่านมี เคยเจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ขสมก.มีปัญหาเยอะมากคือปัญหาปัจจัยภายในภายนอกปัญหาคนที่คนภายนอกมองว่าเป็นองค์กรที่แย่ขาดทุนมาตลอดแต่ว่าลึกๆแล้วคนที่นี่นะครับน่ารัก เรามีภารกิจหลักของเราคืองานการให้บริการเดินรถใน 6 จังหวัดนะครับมี
ค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันประกอบด้วย ปากน้ำนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรสาครนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
แล้วซึ่งตรงนี้เราเองเราก็คิดว่า เราก็บริการให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ การที่กลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจมันก็ดีแต่ว่าพอถึงเวลาที่มันจะต้อง รถเนี่ยมันต้องมีการ ถดถอยมีการหมุนเวียนการใช้ บางครั้งเรามามองถึงเรื่องรถเมล์ในปัจจุบันก่อนหน้านี้ ตอนนี้ยังดีรถเมล์ได้ออกรถไม่ดีได้ออกไปจากระบบก็เยอะพอสมควร
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อสัก 3-4 ปีเราจะมีรถชัสซีอายุ 40 กว่าปีวิ่งอยู่ในกรุงเทพซึ่งมัน
อ๋อ
ถามว่าอันตรายไหมมันก็ดูภายนอกมันเหมือนไม่อันตรายแต่มันถามจริงมันก็อันตรายนะครับซึ่งตอนนี้กรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมก็พยายามจะรณรงค์เรื่องการ อายุรถเมล์ว่าจะต้องทำยังไงก็มีการศึกษาอยู่ในปัจจุบัน ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ในปัจจุบันที่ท่านดูแลขสมก.เองก็ได้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย เราจะมีรายการโครงการการขันน็อตของขสมก.ร่วมกับกระทรวงคมนาคมนะครับดังนั้นก็มีเรื่องการซ้ายตลอดจอดทุกป้ายในตรวจเป็นมิตรกับประชาชนแล้วก็เราพยายามจะทำเรื่องการถามเส้นทางบน Android บนโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นการทำ GPS
เคียงบ่าเคียงไหล่
ช่วง 2-3 อาทิตย์มานี้บางครั้งรถติด 2-3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเป็นภาพที่น่าสงสารมากกระทั่ง รถเก๋งเองรถเมล์เองเราก็ดันเข้ามารับคนไม่ทันคนก็รออยู่ตามป้ายรถเมล์ก็เป็นหลายร้อยคนนะครับ เราจะมีรายการโครงการการขันน็อตของขสมก.ร่วมกับกระทรวงคมนาคมนะครับดังนั้นก็มีเรื่องการซ้ายตลอดจอดทุกป้ายในตรวจเป็นมิตรกับประชาชนแล้วก็เราพยายามจะทำเรื่องการถามเส้นทางบน Android บนโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นการทำ GPS การตรวจสอบเส้นทาง โดยระบบดาวเทียมนะครับเพื่อจะการควบคุมความเร็ว
คุณผู้ชมคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีของกระทรวงคมนาคม ทางกระทรวงคมนาคมจึงมีโครงการขันน็อต 100 ปี กระทรวงคมนาคม เพื่อปรับปรุงพัฒนาการให้บริการ ซึ่งทางขสมกเองก็ได้มีโครงการเข้าร่วมในโครงการนี้ถึง 7 โครงการด้วยกันดังนี้ค่ะ 1. โครงการซ้ายตลอดจอดทุกป้าย 2. โครงการบริการดีมีน้ำใจ 3. โครงการลดอุบัติเหตุเป็นมิตรกับประชาชน 4. โครงการรักท่ารักสะอาด 5. โครงการสร้างวินัยจราจรสร้างความปลอดภัย 6. โครงการรถเมล์ฟรี และ 7. โครงการนายท่าไอที ทั้ง 7 โครงการนี้ก็เพื่อการให้บริการแก่ประชาชนผู้ใช้บริการให้ได้รับผลประโยชน์และความพอใจในการใช้บริการ ซึ่งขณะนี้ทางขสมก.ก็เร่งเดินหน้าดำเนินการทั้ง 7 โครงการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
นอกจากนั้นตอนนี้หน้านี้ฝนตกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มีบัญชาให้ท่านชัชชาตินะครับมาดูแลงานหนึ่งก็คืองานดูแลเรื่องการ จราจรในกรุงเทพมหานครอันเนื่องจากน้ำท่วมแล้วก็เนื่องจากสิ่งต่างๆนานาตรงไหนเป็นคอขวดก็ดีป้ายรถเมล์มีปัญหาก็ดีตอนนี้ท่านก็ขันน็อต
ค่ะ
แน่นเลยครับตัวท่านเองก็ลงมาดูตลอดเวลารวมกับทางตำรวจ ท้องที่ทางเทศกิจกทมร่วมกันทุกฝ่ายในปัจจุบัน ก็พบว่าในหลายๆจุดในกรุงเทพก็จะเป็นคอขวดนะครับเป็นคอขวด ซึ่งเกิดจากกายภาพของถนนเองก็ดีแล้วก็ปัญหาอุปสรรคน้ำท่วมขัง
ค่ะ
อีกสองเหตุที่ทำให้เกิด friction เช่นคอขวดก็ดีรถเมล์รถร่วมรถ สาธารณะจอดไม่เป็นที่อย่างที่เราเห็นทุกวันบางทีก็
ขวาง
สะท้อนถึงความเป็นคนไทยนะครับอย่าง
ค่ะ
ที่หมอชิดเนี่ย ก็มีคนมาจอดเพื่อจะขึ้นรถ BTS ผู้ชายลงมาจากรถ อ้อมไปท้ายรถจอดอยู่เลนสองนะครับอ้อมไปท้ายรถไปเปิดท้ายรถเอากระเป๋าปิดท้ายรถแล้วก็
ค่ะ เดินขึ้น
ไปบ๊ายบายกับแฟน
อ๋อ
ก่อนจะมาข้างหลังรถติดเต็มไปหมด
ไม่สนใจ
ก็มันก็ดีมันเหมือนบรรยากาศเมืองนอกแต่ว่ามัน ก็ต้องดูกาลโอกาสด้วยบนนั้นต้องขอร้อง ท่านผู้ขับขี่รถนะครับในกรุงเทพก็ ควรจะมองว่าถ้าเราคันเดียวนำพาเรื่องการติดขัดของการจราจรต้องขอร้องเลยครับตรงนั้น
ต้องเห็นใจเพื่อน
มันมีการแจกหนังสือพิมพ์ฟรีบางคนนะครับอยู่เลนสามเห็นเขาแจกหนังสือพิมพ์เบ้รถเข้ามาเพื่อจะรับหนังสือพิมพ์ฟรีก็มีคือเราก็เลยมีการมองกันว่าตรงนั้นคงจะมีการบูรณาการกันเร็วๆนี้อาจจะ
โอ้
ผมได้นำเสนอไปว่ามันน่าจะมีการทำความชัดเจนคือมันน่าได้มีรั้วรอบขอบชิดกันคนลงมาเดินบนขอบถนนหรือการคนลงไม่เป็นที่เป็นทางหรือกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เพราะข้างในมันมีที่จอดรถของกรมธนารักษ์นะครับซึ่งเขาให้จอดพักกันไว้สวยสำหรับรถ
ค่ะ
BTS มันน่าจะใช้อะไรได้บางสิ่งบางอย่างตรงนั้นครับเราก็มองถึงภาพเหล่านี้มากลั่นกรองเพื่อเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อท่านชัชชาติจะได้นำเสนอในการแก้ไขเป็นวาระ ของแห่งชาติอันหนึ่งในปัจจุบันที่เราจะต้อง เพราะช่วง 2-3 อาทิตย์มานี้บางครั้งรถติด 2-3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเป็นภาพที่น่าสงสารมากกระทั่ง
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
รถเก๋งเองรถเมล์เองเราก็ดันเข้ามารับคนไม่ทันคนก็ลอยตามบ้านรถเมล์ก็เป็นหลายร้อยคนนะครับเพราะก็หารถแท็กซี่ก็ไม่ได้เพราะน้ำท่วมฟุตบาทอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาพที่
ค่ะ
เราภาคทุกภาคส่วนในของขสมกเองเราก็ต้องดันรถเข้ามาช่วยประชาชนตอนนี้ตอนเย็นเราจะมีการดันรถเข้ามาจอดรอในกรุงเทพในภาคส่วนของกลางเมือง อยู่เป็นหลักอยู่ในปัจจุบันเพื่อจะผลักดันคนออกไปให้ได้ในตอนเย็นนะครับแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าช่วงนี้ก็สบายตัวนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมนะครับน้องๆที่เป็นนักเรียน
ค่ะ
ก็ปิดเทอมไปดังนั้นก็มีแต่คุณพ่อคุณแม่ข้าราชการที่ทำงานอยู่ดังนั้นก็เบาตัวเยอะเพราะว่า คนเหล่านี้พอเลิกเรียนจะรีบกลับบ้านแล้วตอนนี้เพราะว่าทุกคนกลัวหมดสภาพ <laughs> รถติดครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
จากการที่อุ๋ยได้พูดคุยกับท่านโอภาสทำให้อุ๋ยได้ทราบว่าทางขสมกได้เอาใจใส่เป็นห่วงประชาชนที่ใช้บริการเป็นอย่างมากค่ะ จากโครงการหรือกิจกรรมที่ทางขสมก ได้ดำเนินการมาทั้งหมด ก็เพื่อความสะดวกเรียบร้อยในการให้บริการของขสมก สัปดาห์หน้าค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าก้าวต่อไปของขสมก ยังมีแนวคิดรวมไปถึงโครงการอะไรที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์บ้างค่ะ